ครับ อาหารเช้าของน้ำตาลครับ หมูครับ หัวอาหารครับ อาหารกระป๋องครับ สามอย่างครับ น้ำตาลครับ ตาล จึ๊บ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  ครับ ตัวนี้น้อยครับ มื่นตาแล้วครับ ฮะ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 เป็นจังไดเป็นจังไดครับมาใกล้ๆครับ จึ๊บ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  โอ้ เริ่มมื่นตาแล้วครับ มื่นตาได้แล้ว แต่ว่าพอนี่เห็นหุงครับ ฮะเป็นจังไดหิวนม ตาลยังบ่ได้พร้อมครับ ยังบ่ได้กินอาหารครับ ครับ ส่วนที่ กระดึบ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  โอ้ <laughs> เออโวยวายโวยวาย เฮ้เฮ้มันบ่แม่นเด้มองหันมันบ่แม่น ครับจักสิไปไสครับมึงเนี่ยครับ อันนี้เริ่มหิวเด้อครับ ไปคนละทิศละทางเลยครับแต่หาบ่ได้เห็นครับ แต่ว่าตามืดเหรอครับ สิบสองสิบสามมื้อแล้วครับ ที่เข้าสองอาทิตย์แล้วครับ แต่ว่าดุดอย่างเดียว แต่เบิ่งเด้อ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 ผู้ใดมืนตาแล้ว เอ๊ะเอ๊ะครับเบิ่งครับโอ้โหครับ นายนั่นมืนตาแล้วครับ อันนี้การครับอยู่หัวครับ ครับมึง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 ไผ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 มืนตาแล้วไผมืนตาแล้ว ครับ มืนตาเบิดแล้วครับ โอ้ หมุดอย่างเดียวครับ เออ เอาเอาเอาของ <laughs> ครับ อันนี้หานมบ่ได้พอเด้อครับ ยังบ่ได้พร้อมครับ น้ำตาลต้องซอยครับซอย ยังอยู่เทิงที่นอนอยู่ครับ ที่นอนเพิ่นครับ เออ เออ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ครับเริ่มสงบแล้วครับ ในเวลาหิวนี่บ่ได้สนหยังครับ ฮ้องอย่างเดียว อ้าว ครับ ท่านอนครับ อันนี้บ่นอนนะครับ หิวครับ หิว เอ๊ะเอ๊ะ เออ หมุนไปหมุนมามาพ้อกันครับ อยู่ทั้งคู่เลย เอาเอาบ่ยอมครับบ่ยอม ช่วงนี้กินได้แต่นมอย่างเดียวครับ อย่างอื่นกินบ่ได้ครับ เพราะว่ามันก็ได้สิบกว่ามื้อนึงครับ เอ๊ะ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 เฮ้ยมาเบิ่งดูเบิ่งดู มืดตาแล้วมืดตาแล้ว โอ้ โอ้ กระดึบกระดึบกระดึบ โอ้ ลุกขึ้นได้แล้ว เออ ลุกขึ้นได้แล้วเซากระดึบแล้ว เอ๊ะเอ๊ะ ครับ เริ่มตัวใหญ่แล้วครับ ครับ หาแม่ครับ น้ำตาลยังนอนอยู่ครับ ยังไม่ได้พร้อมครับ ครับ <laughs> เออ อาหารก็บ่ได้กินครับน้ำตาลครับ อาหารยังอยู่ครับ ส่วนเด็กๆครับ นี่แม่ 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 อิ่มแล้วตี นี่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 ลูกนี่นี่นี่เออ เห็นบ่นมอ่ะ ครับ สงสัยสิอิ่มแล้วครับ ส่วนที่ วันนี้อิ่มครับ กินครับ กิน ครับ ท่ากินครับ โอ้ เออ อันนี้อยากมาใกล้แม่ครับ นอนครับ นอน น้ำตาลก็นอนกันครับ เพราะว่า ช่วงกลางคืนรู้สึกว่า ลูกสิกินหลายครับ อันนี้คันเลยครับ ครับ น้ำตาลต้องค่อยสำรวจครับ แต่ละตัวครับลูกเพิ่นครับ ว่ามีตัวใดอึบ่ ฉี่ออกมาบ่ครับ เอาปีนปีน <laughs> ขึ้นข้างแม่ครับ ครับหาหาบ่พอครับนี่แม่ลูกนี่แม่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 เออนี่แม่นี่แม่นี่แม่นั่นแน่นั่นแน่เห็นบ่เห็นบ่ ครับ หาหม่องนอนครับ <laughs> ส่วนที่กินก็มีครับอ้าวอ้าวหนี โอ้ไปเร็ว <laughs> ครับหาหม่องอุ่นๆครับไปไปที่ไปใส่ ครับไปผู้เดียวครับ หาหม่องนอนครับ ครับส่วนที่กินครับ อันนี้ก็นอนครับ ท่านครับ อันนี้หลับด้วยครับ หนี หนีมาจมอยู่ผู้เดียวครับมึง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 ดูมึงดูมึงดูดูพอมึงดูมึงดู ครับอันนี้นี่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 แม่นี่แม่นี่แม่นี่แม่นมแม่ บ่กินครับบ่กินต้องใส่อิ่มแล้วครับแต่ว่ามื่นตาแล้วแต่อยากไปอย่างเดียวจักสิไปใส่อีกสักพักนึงครับ ครับ โอ้ <laughs> มีจมครับมีจม กินหลายครับช่วงนี้ครับเพราะว่าแห้งไงแห้งกินหลายครับ อันนี้ จนหลับฝาครับกินครับ ครับน้ำตาลก็ ค่อนข้างสิบ่ ได้พักครับยามมื้อคืนครับเพราะว่าลูกต้องกินนมยามคืนครับกลางเว้นบ่ค่อยกินปานใดครับแต่ว่ากลางคืนนี่สิกินเก่งครับ เอ๊ะเป็นหยังเป็นหยังลูกเป็นหยัง ฮะเป็นหยัง หืม โอ้ยจม <laughs> จมจริงกว่ามัว <laughs> เป็นหยังเป็นหยังเป็นหยังฮะ เป็นหยังแต่สิหนีอย่างเดียวอ้าวขึ้นขี้มู <laughs> เออเออไปกวนผู้เพิ่นกินครับ ครับผู้เพิ่นนอนครับบนนี้บ่สนหยังครับนอนอย่างเดียว ครับบ่กินนี้แต่มีแต่สิไปอย่างเดียวครับ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ โอ้ย ครับหาหม่องครับหาหม่อง เดี๋ยวได้ที่เดี๋ยวก็สงบเองครับ ครับผมหลัดคอหมูย่างครับวันนี้ภาพบรรยากาศยามมื้อเช้าครับมื่นตาแล้วครับลูกน้องน้ำตาลครับได้สิบกว่ามื้อแล้วครับอ่ะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้กันครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ